แค่กระดาษก็ช่วยโลกได้ คอยพาม เทีย ท่าท่าน ท่าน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  ท่านอะไร เอาอีกแล้วว่าคิดไม่ได้อะไป โอ้ โอ้ นี่อะไรเนี่ย เอาใหม่ อืม
โหยน้องเต้ยทำอะไรเนี่ยทำไมขยะมันเยอะอย่างเงี้ยกระดาษเต็มไปหมดเลยอะ รกเลยอะโหทำอะไรอะ เต้ยเห็นไหมว่าตั้งขยะเยอะขนาดไหนเนี่ยทำอะไรคือ
ก็เขียนมาเราจะเขียนไม่ได้เนี่ยทำไมอ่ะเอาไปเลยไปไปไป
โหน้องเต้ยรู้ไหมว่ากระดาษแต่ละแผ่นนี่กว่ามันจะได้มานี่มันยากลำบากมากขนาดไหนแล้วน้องเต้ยมาทำแบบเนี้ย
โอ้ รู้ก็ไม่ทำ
ไม่รู้เหรอ
เออ รู้ก็คงไม่ทำหรอกพี่แอมอะไรของพี่แอมเนี่ย
ฟังฟังฟังพี่ก่อนน้อง
ก็ได้
เราต้องตัดต้นไม้มาทำกระดาษแต่ละแผ่นเลยนะเรารู้ไหมว่าต้นไม้เนี่ยกว่ามันจะงอกออกมา มันใช้เวลากี่ปี น้องเต้ยมาทำอย่างนี้ได้ยังไงไม่ได้นะตอนนี้โลกเรากำลังร้อนอยู่นะน้องเต้ย
ไม่ฟัง
ฟังสักหน่อยเถอะ
ไม่ฟังไม่อยากจะฟังนะ
น้องเต้ย มองตาพี่ มองให้ลึกให้ซึ้งถึงความหมายที่อยู่ข้างใน น้องเต้ยควรจะรู้ถึงคุณค่าของกระดาษนะ
เนี่ย
เข้าใจไหม
อันเนี้ย
กระดาษนี่แหละ
แล้วจะแบบไหน
กระดาษนี่นะคะคุณน้องเต้ย เราสามารถนำไปรียูสและกลับมาใช้ได้อีก เข้าใจไหมคะ
ค่ะแล้วถ้ามันเขียนสองหน้าแล้วอ่ะจะใช้ยังไงอ่ะชั่งกิโล
อืมเราก็ชั่งกิโลขายไปหรือว่าอะไรก็ได้เพราะว่าเขาสามารถนำกระดาษเนี้ยนะไปรียูสต่อได้อีกไปทำอาจจะไปประดิษฐ์เป็นของต่างๆหรือว่าไปทำเป็นกระดาษมาใช้ใหม่ก็ได้ ต้นไม้อะก็จะได้ตัดถูกตัดน้อยลงอืมเป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้มันคุ้มค่าไง เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
เออถ้าเข้าใจแล้วก็ดีแล้วคราวหลังอ่ะจะใช้กระดาษอ่ะก็ใช้ดีๆอย่ามาขยำทิ้งแบบนี้นะอืมไหนกันบ้านอะไรให้พี่ช่วยไหมทำอะไรอยู่เนี่ย
แต่งกลอนภาษาไทย
โอ้ยได้เลยเรื่องอย่างนี้พี่ถนัดพี่โหเด็กภาษาไทยจัดจัด ช่วยนะมันเออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ไอ้ที่ลืมนะไอ้นี่นะ
ไอ้ ถูกปะถูกปะ
เอออย่างนี้แหละนั่นแหละเออ
อ๋อ ตรงนี้เชื่อมตรงนี้
โอเค เอาเสร็จ แล้วนี่โอ้โหเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พิษโลกร้อน ก่อภัยร้าย หายนะ มลภาวะ โลกวิกฤต คิดบ้างไหม เหตุที่ทำนำให้ผลเป็นกลใด แต้มโลกใส สร้างโลกสวยด้วยมือเรา
น้องเต้ยควรจะเห็นคุณค่าของกระดาษนะ
ทำไมอ่ะ
น้องเต้ยต้องเห็นคุณค่าของมันนะ กระดาษพวกนี้เราสามารถเอาไปรียูสไปใช้ต่อได้
โอ้ยอาจารย์
ถ่ายหนังถ่ายหนังทำวิชางานคอมค่ะ
เขียนไม่ได้อะไรเนี่ยเขียนกรเนี่ยเลยก็นี้เนี่ย
เดี๋ยวเต้ย เป็นไง ให้เราเราต้องไปวางน้องเต้ยเห็นไหมว่านี่คือวิสร้างขยะ
โอเค